สวัสดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวราพรตั้งเจริญครับ ก็ใน สามสิบ วัน challenge นะครับผม challenge แรกที่ผมได้เลือกมาก็คือ จะเป็นเหมือนกับการว่ารวมกลุ่มคุยกัน แล้วก็แชร์ความรู้ที่ต่างคนต่างมีนะครับ ถามว่าไอ้ challenge เนี่ยมันเกี่ยวกับ การจัดซื้อยังไงนะครับผมก็คือ การจัดซื้อเนี่ย เวลาเราที่เวลาเราจะเลือกซัพพลายเออร์นะครับผมเราก็จะต้องเลือกซัพพลายเออร์ที่มีคุณภาพใช่ไหมครับเอ่อการที่ผมเลือกเพื่อนนะครับที่มาทำ challenge นี้นะครับผมก็จะจะเป็นเพื่อนที่เอ่อหนึ่งมีความสนิทมากๆสองนะครับผมมีความไว้วางใจนะครับผมสามก็รู้ครับว่ามันจะต้องไปกับเราที่อาจารย์เคยสอนนะครับมาอยู่ตลอดว่าการร่วมมือกับซัพพลายเออร์นะครับหรือ partner ของเราเนี่ยเป้าหมายสูงสุดเนี่ยก็คือการที่ร่วมกันนะครับสร้างนวัตกรรมนะครับผมแต่ผมกับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่มันก็คือการที่เราเนี่ยรวมกลุ่มกันคุยกันนะครับผมแล้วเราเนี่ยก็แลกเปลี่ยนความรู้กันครับที่ต่างคนต่างมีนะครับผมแชร์กันมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะครับเอ่อการต่อเจรจาต่อรองนะครับผมก็อย่างที่รู้กันก็คือเพื่อนมีเรียนอยู่ตลอดนะครับผมเราก็แบบเอ่อทำการแบบเจรจาต่อรองว่าเฮ้ยเพื่อนโอ้โหขอเวลาหน่อยนิดเดียวแป๊บเดียวห้านาทีสิบนาทีเออมาคุยกันหน่อยขอแค่สิบนาทีนะอะไรอย่างนี้แต่พอเวลามาคุยกันทีไรก็เป็นชั่วโมงตลอดเลยก็ในส่วนของ เอ่อ challenge ที่อาจารย์ให้มานะครับผมเอ่อผมรู้สึกว่าทำให้ผมที่ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆนะครับผมเป็นมูลิส gen ใหม่เลยนะครับผมที่ไม่พาเพื่อนไร้สาระไปวันๆนะครับผมเอ่อจะค่อนข้างเริ่มมีสาระขึ้นเยอะหน่อยนะครับผมก็ จะไม่ให้มูลิสใน gen นี้นะครับจบไปกับ จบไปแค่สามสิบวันนะครับผมผมขอสัญญากับอาจารย์ไว้เลยครับผมขอบคุณครับ
ก็คือ มันทำให้กูอะเข้าใจเกี่ยวกับ ธุรกิจของที่บ้านมากขึ้นเว้ยแบบว่าเกี่ยวกับการลดต้นทุนแบบขยายกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างไอ้เรื่อง Pre-test ใช่ไหมมึงไม่ต้องให้พวกกูทำก็ได้มึงก็รู้อยู่แล้วว่าคะแนนอะมันจะออกมาประมาณไหนเว้ย
มีวันหนึ่งมันทักมาว่ามันอยากใช้ความรู้ ที่ได้ร่ำเรียนมาจากสำนักมอเกษตรของมันในการมาสอนพวกผม ผมเนี่ยมีความสนใจในการอยากจะเปิดฟิตเนสสักที่หนึ่งในช่วงแรกอะผมคิดว่าแค่เงินอย่างเดียวก็ สามารถที่จะเปิดฟิตเนสเป็นของตัวเองได้แล้ว แต่ว่าเอ็มลิมันก็มาบอกว่า กลุ่มลูกค้าที่เราเจาะจงจะให้เป็นกลุ่มลูกค้าแบบไหน เด็กนักเรียนวัยทำงานจะเป็นพวกที่ชอบเล่นฟิตเนสอยู่แล้วก็ควร เครื่องออกกำลังกายแบบไหน นะครับ ลงทุนยังไงซื้อเครื่องออกกำลังกายยังไงให้คุ้มค่าที่สุดมันก็รู้สึกดีนะตอนแรกๆจากที่แบบคิดตื้นๆแบบว่ามีเงินสักก้อนเปิดฟิตเนสก็ใช้ได้แล้วอะไรเงี้ย หลังจากที่ได้เรียนกับมันก็ก็ก็ได้รู้ว่ามันต้องลงทุนยังไงบริหารยังไง ต้องคิดแบบไหนถึงจะไม่ขาดทุนอะไรเงี้ยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ประโยชน์นะครับจากการเรียนกับมันเนี่ย ก็ดีครับมันรู้สึกอยากจะใช้ความรู้ที่มันได้ร่ำเรียนมาบ้างก็ดีครับ ขอบคุณครับ
หรือไม่ก็ว่าเข้าใจในการที่ว่าจัดแจงต่างๆในการบริหารแม้กระทั่งชีวิตตัวเองหรือสิ่ง รอบกายครับผม ก็อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับผม ก็อย่างน้อยก็เอาไปปรับใช้ชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ นำมาเขาเรียกว่า ควบคู่กับการใช้ชีวิต รู้ดีกว่าไม่รู้ และรู้อย่างไรให้ได้คุณค่า ก็คือรู้อย่างที่เข้าใจในแบบที่เราเป็นครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับเอ่อ challenge ที่สองนะครับผมคือการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับผมผมก็ได้ใช้หลักการจัดซื้อนะครับผมในการจัดซื้อให้มันคุ้มค่าสำหรับเงินของผมนะเงินทุนนะครับผมมีพันเดียวนะครับถ้าไปลงบิตคอยต่อให้มันเพิ่มขึ้นมาเป็นล้านกำไรที่ผมจะได้เนี่ยก็อยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับความเสี่ยงสูงด้วยครับผมเวลาลดทีก็หวบหวบใจหายเลยนะครับผมในวันนี้ซื้อ บี เอ็น บี ไปนะครับในราคา เจ็ดพัน กว่านะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ร่วงลงมายาวๆเลยผมเทรดครั้งแรกเนี่ยได้กำไรมาสองร้อย ก็ตอนนี้นะครับราคา บี เอ็น บี ขึ้นอยู่ที่ แปดพัน เกือบเกือบ เก้าพัน นะครับราคาสูงสุดของวันนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับผมก็ตอนนี้นะครับมูลค่าเงินที่ผมลงไป หนึ่งพัน นะครับเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าบาทแล้วนะครับผมก็ในส่วนของกำไรตอนแรกที่ผมเทรดได้กำไรไปสองร้อยก็เอาไปทำบุญกับโครงการที่อาจารย์ได้เอ่อไลฟ์สด ไปเมื่อวานนะครับผมก็ทำบุญไปด้วยกันนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ